นี่ก็ <coughs> รายการธรรมะ สว่างใจก็เป็นรายการที่ บางคนก็บอกว่าเออจืดชืด บางคนก็เออไม่เป็นไรมีฟังก็ฟังไปแต่ว่าสิ่งที่เราจะ มีความสำคัญในตัวเองก็คือว่าทำอย่างไร เราจะรักษาอารมณ์กรรมฐาน รักษาความสงบทางใจของเราได้ทุกวันอันนั้นก็ถือว่าเราได้ มีธรรมะที่มีรสมีธรรมชาติที่ดี อันนี้ก็ต้องฝากไว้กับญาติโยมว่าเราฟังธรรมะเราก็ต้องปฏิบัติให้มันเกิดผลในใจเราก็จะได้มีความสุขในชีวิตของเรา เรื่องกรรมฐานนี้ก็ก็ได้แนะนำกันไปแล้ว ถึงเราจะทำอย่างไหนอย่างไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นกรรมฐาน จะทำอะไรๆก็มาลงจิตดวงเดียวมาทำอะไรๆก็มาลงเอตคตามาลงที่จิต ที่บอกว่าจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ย หัวใจหัวใจของธรรมะ จิตเจรุนิเนี่ยหัวใจของพระไตรปิฎก หัวใจของคำสอน กายเวทนาจิตธรรม รู้กายก็รู้เวทนารู้เวทนาก็รู้จิตรู้จิตก็รู้เวทนา รู้จิตก็รู้ธรรมรู้ธรรมก็รู้จิต มันเรียกว่าอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมมันรู้อะไรก็ ก็จะต้องรู้ขึ้นมารู้กายก็ต้องรู้รู้เวทนารู้จิต รู้ธรรม ฉะนั้นเราปฏิบัติของเราเนี่ยก็ยัง รู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจจิตมันก็อยู่ที่ลมหายใจเมื่อจิตคิดอะไรก็ต้องรู้ลมหายใจก็รู้จิตของเรา จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เรื่องของจิตทั้งนั้นเลย ดังนั้นแต่ว่าเราทำให้ถูกต้องตามอิริยาบถทั้งสี่รู้เดินรู้นั่งรู้นอน รู้กินรู้คิดรู้นึกก็คือรู้ตัวเรานี่เอง จะปฏิบัติอาจารย์ไหนครูไหนตำราไหนวิธีใดก็คือ จิตเจรุนิไม่มีผิด จิตเจตสิกรูปนิพพานนี่คือหัวใจ จิตไม่มีตัวตน จิตมีการคิดนึก จิตเป็นอนัตตา จิตไม่มีตัวตนแต่มันมีอารมณ์ปรุงแต่ง มีเจตสิกปรุงแต่ง ถ้าเป็นกุศลก็ ก็ทำให้เกิดเศร้าหมองถ้าเป็นอกุศลก็ทำให้เกิดผ่องใส ถ้าทำให้นิพทำให้ว่างทำให้ดับก็เป็นนิพพาน ถ้าว่างให้ดับก็ไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา ฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นสมถะและวิปัสสนาอาจารย์ใดครูบาอาจารย์ใดสำนักใดก็ ลงเอยตรงจิตเจตสิกรูปนิพพาน อันนี้ไม่ต้องสงสัย คนที่จะพ้นความสงสัยของจิตได้ก็คือพระโสดาบัน สกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เข้าถึง ญาณปัญญาอันนี้แต่ปุถุชนนี่เถียงกันเขาเรียกเหมือนตาบอดคลำช้าง หรือว่าเหมือนคนที่อยู่ในที่มืดแล้วก็มา เดาคาดคะเนสิ่งต่างๆอยู่ภายในที่มืด ดังนั้นจึงว่า คนอยู่ในที่มืดถือจะมีค่านับล้านมีสมบัติ นับ ค่านับล้านจะมีเพชรนิลจินดาแต่ว่ามันอยู่ในที่มืดบุคคลนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ที่มืด ปุถุชนบุคคลที่ไม่เข้าใจธรรมะก็เหมือนกับคนอยู่ในที่มืดถึงจะมีสมบัติเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฉะนั้นธรรมะที่จะมีแสงสว่างได้คือโสดาบันเหมือนกับคนที่อยู่ในแสงสว่างซึ่งมองเห็นสมบัติอันล้ำค่าว่ามีอะไรบ้าง คนที่ใฝ่ใจคนที่รู้ได้คนที่มีปัญญาถึงก็เรียกว่า มีแสงสว่างคือธรรมะก็เรียกว่าโสดาบันไม่สงสัยในเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน ปุถุชนย่อมถกเถียงกันไม่รู้จักจบจักสิ้นยึดครูบาอาจารย์ยึดตำรับตำรายึด ภาวนาอันนั้นถูกอันนี้ผิด เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเข้าถึงมหาสติปัฏฐานสี่ หลักธรรมนี่มีมีคำสอนที่วางไว้ถูกต้องตรงแล้วแต่ว่าเราไม่ทำจิตให้ตรงเอง เราไปลังเลสงสัยอย่างนั้นถูกอย่างนี้ผิดก็เลยมาถกเถียงกัน ฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยพระพุทธเจ้าทำอย่างไร เราก็เอาหลักหลักนั้นเนี่ย หลักนั้นเนี่ยตัดสิน พุทธเจ้าบอก อุชุกายังตั้งกายตรงสติมาสัมปชาโนให้รู้สติตั้งกายตรงให้รู้สติทั่วพร้อม อัสสาสะปัสสาสะให้รู้ลมเข้าและลมออกเอาจิตไปไว้อยู่ตรงนั้น เมื่อจิตคิดนึกอะไรก็ให้จิตอยู่ที่ที่ความรู้ของจิตที่คิดนึก เมื่อจิตได้สัมผัสกับความคิดนึกนะเข้านะเข้าก็มีความรู้ความดับขึ้นมาในตัวเองเกิดความสงบขึ้นมาในตัวเอง อันนี้เองที่ว่าพุทธเจ้าท่านทรงปฏิบัติให้รู้เรื่องของของจิตเรื่องของอานาปานุสติ แต่นี้เราจะภาวนาอาจารย์ไหนบทไหนบทไหนก็มารู้เรื่องจิตทั้งนั้น คนเราถ้าไม่รู้เรื่องจิตก็ละกิเลสไม่ได้เพราะกิเลสมันอยู่ในจิตตัวเอง ที่จะนั่งไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ระลึกชาติได้อย่างไรอย่างไรก็ก็ต้องมาลงเอยที่จิต เทวดาอยู่บนสวรรค์ก็ยังสำเร็จไม่ได้ทั้งทั้งที่รู้ว่าสวรรค์มี นรกเขาก็อยู่ในนรกเขาก็ระลึกบุญไม่ได้เพราะเขาอยู่ในนรก ฉะนั้นคนที่มีปัญญาผู้ปฏิบัติให้รู้จักจิตใจตัวเองเท่านั้นเอง จึงจะเข้าใจการละ การปล่อยวางของจิตได้ การเป็นเทวดาก็ไปยึด ความสุขในอารมณ์ความสุขในตัวเองก็เป็นอันว่าไม่รู้ธรรมเหมือนกัน ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติจึงไม่ต้องสงสัย เราเอาหลักธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพานนี้มาตั้งไว้ ในมหาสติปัฏฐานรู้กาย เคลื่อนไหวรู้เวทนาสุขทุกข์ที่ใจ รู้จิตที่คิดนึกอยู่ตลอดเวลาว่า มีความสุขสงบหรือไม่สงบอย่างไร เอาสติเข้ามารู้จิตตัวเองอยู่เสมอไปก็ต้องเป็น อุเบกขาเอตคตาเป็นธรรมขึ้นมา การรู้เรื่องกายเวทนาจิตนี้ก็เรียกว่ารู้ธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมในตัวเราในใจเรา การปฏิบัติจะต้องเป็นไปตามรูปแบบอย่างนี้ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระนนท์ก็นี่แหละปฏิบัติเรื่องกายเวทนาจิตธรรมเรื่องเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังนี่ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานที่พุทธเจ้าทรงสอนให้แก่ภิกษุบวชในพุทธศาสนาทุกองค์ ก็สนามฝึกของ การปฏิบัติก็ฝึกเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเรื่องนี้เอง ไม่มีเรื่องนอกจากกายกับใจ มีสองอย่างเท่านั้น ทำให้ใจเป็นหนึ่งทำให้กายเป็นหนึ่ง แล้วก็เมื่อกายเป็นหนึ่งใจเป็นหนึ่งก็เห็นว่ากายนี้ก็ไม่ใช่เราจิตนี้ก็ไม่ใช่เราอันนั้นคือการเข้าถึงความดับ เข้าถึงความรู้จริงรู้แจ้ง คือการละหลุดพ้นความยึดถือตัวตนนั่นเอง ปฏิบัติไปมันก็ต้องเป็นขั้นตอน จึงจะเข้าใจ อันนี้เข้าใจว่า ญาติโยมก็ได้ปฏิบัติกันมาแล้วก็คงจะไม่สงสัยอะไรกันมากจนถึงกับ มาเป็นปัญหา มาเป็นการทำให้ขัดข้อง ทำให้เป็นการล่าช้า เพราะเราจะต้อง ต้องเข้าใจในวิธีภาวนา อย่างที่เราปฏิบัติมุมสงบก็เป็น ทางที่เราสอนให้ แนะให้เป็นวิธีควบคุมจิตของเราอยู่แล้ว แต่ถ้ามันสงบแล้วก็จ้องก็ย่อมรู้ได้ ไม่สงสัยอะไร